ค่ะพอดีว่าหนึ่งนะคะเป็นคนที่ไม่มีดั้งค่ะเวลาถ่ายรูปเนี่ยก็ไม่มั่นใจมากๆเลยแต่ว่าก็อยากสวยขึ้นนะคะแต่ว่าก็กลัวเจ็บค่ะหนึ่งก็เลยเลือกวิธีการร้อยไหมจมูกค่ะเพราะว่าการร้อยไหมจมูกเนี่ยทำให้เราสวยขึ้นได้ภายในพริบตาและที่สำคัญนะคะไม่เจ็บไม่บวมไม่ช้ำไม่ต้องพักฟื้นค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะกับการร้อยไหมจมูกที่ CrystalBright Clinic ค่ะไม่เจ็บไม่บวมไม่ช้ำด้วยเทคนิคพิเศษดีดปลายค่ะ